Koh Samed นะคะ หาดทรายแก้วค่ะ มาเที่ยวพักผ่อนกันในวันหยุดวันแม่นะคะ สุขสันต์วันแม่นะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องกัลยาณมิตรทุกคนนะคะ น้ำทะเลใสมากนะคะ แล้วก็สะอาดนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา9โมงครึ่งเท่านั้นนะคะ9โมงครึ่งแต่แสงแดดที่นี่บอกเลยว่าแดดแรงมากนะคะดูเนี่ยเรามานะคะ2วันติดๆกันนะคะ ผิวเรานะคะดำเกรียมไปแล้วนะคะ แต่ก็โอเคค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนที่แบบว่า ดำยังไงเดี๋ยวมันก็หายดำนะคะ ใช้เวลาก็ประมาณน่าจะประมาณสักเดือนหนึ่งนะคะ เมื่อคืนเราก็มานั่ง enjoy ชิลๆทานอาหารกันที่Grand View Beach Resort นะคะ เมื่อคืนนะคะ แล้วก็ ตอนที่เราพักกันเมื่อคืนเราก็พักกันที่Diamond Beach Resort นะคะ ก็อยู่ที่พิกัดก็หาดทรายแก้วเกาะเสม็ดนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีเกาะเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่วันนี้เราเลือกเอาแบบง่ายๆเพราะว่าเรามีหลานมาด้วยนะคะ หลานก็2ขวบครึ่งนิดๆนะคะ2ขวบ7เดือนเท่านั้นนะคะ เราก็ไม่อยากจะไปเกาะไกลนะคะ ไม่อยากจะ adventure มากอะไรเงี้ย ก็เอาแบบประมาณนี้เบาๆชิวๆเดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศนะคะ นี่คือด้านข้างเราก็จะเป็นรีสอร์ทต้นสักนะคะ รีสอร์ทต้นสักก็ very nice food นะคะ แล้วก็บรรยากาศดีนะคะ แต่ตอนนี้น่าจะเปิดบริการแค่ร้านอาหารแค่นั้นนะคะ แต่เขาก็เตรียมท่านะคะ เตรียมท่าตั้งต้อนรับลูกค้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูค่ะ บรรยากาศชิลทรายสวย นะคะ อันนี้คือต้นสักรีสอร์ทนะคะ นี่เลย เอกลักษณ์เขาก็จะประมาณนี้มีต้นสักเยอะแยะมากมายอยู่ข้างหน้านะคะ และฝั่งนู้นก็จะเป็นแกรนด์วิวที่เรานั่งทานข้าวกันนะคะ และถัดไปก็จะเป็นไดมอนด์บีชนะคะ และตรงโค้งนู้นก็เลิศมากเลยนะคะวิวสวย And this my Aussie นะคะ You want some speed boat ไหมม่อน What you call it?
You want test? No, just walk นะ
I make a gym here, like you need strong.
โอเค บรรยากาศดีบรรยากาศสวยนะคะ ตอนนี้ก็สปีดโบ๊ทนะ
Can be fun. Jet ski.
เจ็ตสกีเขาก็เตรียมพร้อมที่จะให้บริการลูกค้าแล้วนะคะ พี่ๆเขาก็ทีมงานก็เตรียม standby นะคะสำหรับรอต้อนรับลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เจ็ตสกี น้ำสวยทะเลใสอันนี้ก็จะเป็นโรงแรมอะไรนะ What you read มัน บัดดี้ใช่ไหม บัดดี้รีสอร์ทนะคะเขาก็จะมี เก้าอี้ตามริมหาดนะคะ ถัดไปก็จะเป็นสินสมุทรรีสอร์ทนะคะ สินสมุทรรีสอร์ทนี่ก็ เราเคยมาดินเนอร์อาหารร้านเขานะคะ แต่ว่าเราไม่เคยพักนะคะ แต่ก็จะเป็นห้องพักแบบเป็นห้องแถวนะคะ ด้านบนเป็นตึกนะคะ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลยกางร่มกันนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยที่ Koh Samed จะเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะ ส้มตำหาบนะคะ ไก่ย่างหาบนะคะ มีมานมนานกาเลแล้วนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของที่ Koh Samed ไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะเขาล่ำลือกันนะคะ ว่าส้มตำ ไก่ย่าง ส้มตำหาบเนี่ยนะคะ จะอร่อยเลยนะคะ อร่อยที่สุดเลยนะคะเขาบอกนะคะ โอเค มีร้านเยอะแยะมากมาย ไป What to do? What to do?
Play music, huh?
Music? But we go looking at the water. เดี๋ยวเราให้ดูน้ำทะเลนะคะ ทรายก็จะใสนะคะ ทรายก็จะเป็นสีขาว นะคะ เนี่ยค่ะ สะอาดมาก นะคะ ก็ตอนเช้าก็9 โมงกว่าๆก็จะมี เพื่อนๆมาเล่นน้ำกันเยอะแยะนะคะ เพราะว่าแดดก็ยังจะไม่แรงเท่าไหร่นะคะให้ซูมดูน้ำนะคะ ตักมาแล้ว ฟ้าฟ้าไกลเลยนะคะ Koh Samed ค่ะ Before the long time lemon sand more white นะ and now แล้วก็ sand change little นะคะ Take time.
นะคะ Walk the beach นะ Your feet need. นี่ก็จะเป็นเหมือน ผับ All night time people like to come drink here, get drunk here, I think. I see people when they come here, they share from the internet this area, and inside backก็ have some room like a room, like a apartment room like that. เกาะเสม็ดนะคะ ตอนนี้เราก็จะเดินไปให้สุดแค่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าถามว่าไกลจากที่เราพักไหมก็ไกลนะ แต่เราก็จะไปถ่ายรูปกับนางเงือกนะคะ นางเงือกสวยๆ แล้วก็พาเพื่อนๆมาดูทรายขาวๆ ปลายทะเลซีฟู้ดนะคะ ปลายทะเลซีฟู้ด And this not ปลาทะเลนะคะ อันนี้ผู้ชายนะคะ <laughs> มีหมูกระทะด้วยนะ ย่างเนยหมูกระทะนะคะ บูเวล กระทะด้วย สวยน้ำใส สุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ ทะเล สุดเลย นะคะ ปลายซีฟู้ดย่างเนย นะคะ เม็ดทรายกับกระทะหมูกระทะนะคะ ว้าว what is that มัน สาหร่ายเหรอ อ๋อเชือก Look like snake เลย night time. If see in the night time I thinking a snake นะ ตอนนี้ตอนเช้านะคะ น้ำก็จะลงนิดนึงนะคะ พอลงเราก็จะเห็นโขกหินชัดนะคะ เราก็จะเห็นโขกหินชัด Anata, now you hold it, make me video, I walk go there.
Where you go?
Just follow me.
Careful on the rock, slippery, mate.
Water here นะ Can walk around there, go there and come back till I walk there so you can see. You see my pet? My pet เปียกมาก How you see that my pet? นางเงือกนะคะ What you call นะ mermaid ภาษาไทยก็นางเงือกนะคะ ภาษาอังกฤษก็ mermaid นะคะ ไปค่ะไปทักทายเลยนะคะ
Mate. Mermaid more. Mermaid, eh?
Follow me, tell you not
Which one mermaid, mate?
See that we have her have son name สุดสาครสุดสาคร her have son with พระอภัยมณีพระอภัยมณีซิดแล้วก็เป่าปี่อย่างเงี้ยเป่าปี่นะคะ This he wife and another wife ก็ผีเสื้อสมุทร Then in the front when we come on the pier ผีเสื้อสมุทร and this นางเงือก mermaid พระอภัยมณี he her have like a king own king before long time they have two wife นะคะ นางเงือกแล้วก็ผีเสื้อสมุทรแล้วก็ have one son together from the นางเงือกสินสมุทรนะคะ แชร์เก้าอี้นะคะ แล้วเลยถัดไปตรงนู้นน่าจะเป็น อีกรีสอร์ทหนึ่งแล้วไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะคะ ต้อง search ดูในอินเทอร์เน็ตนะคะ แต่ที่นี่ก็เหมือน private นะคะ น่าเล่นมากนะคะ I think this area like a private little นะ not much people นะคะ
Beach up there.
Yeah แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นห้องๆอย่างนี้ให้พักนะคะ สวยนะคะ โอเคค่ะ ทักทาย เพื่อนๆ พอสังเขปนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวไหนนั้น เราจะ อัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะคะ บ๊ายบายจากเกาะเสม็ดนะคะ Yeah, see you next clip.
Yeah, next trip, huh?
บ๊ายบาย.